กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วหรือ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เปล่า ไม่ได้ทำอะไรนี่
ไม่ได้ทำอะไรงั้นหรอเหยียบอะไรไว้รู้ตัวไหมเนี่ย
เหยียบอะไรเขาก็ไม่ได้เหยียบอะไรสักหน่อยบ้าบอคอหอยทอด อุ้ย
เก็บมันขึ้นมา มันนี่ไอ้ไม่เนียน
ครับ เหยียบพลาดได้ไงวะ ที่รัก วันนี้ไปซื้อของมาเยอะแยะไหนบอกมาสิแอบซื้ออะไรมาให้เขาเอ่ย
อ๋อวันนี้ที่ห้างมันเครื่องสำอางลดราคาแล้วของที่บ้านแกหมดแล้วด้วยก็เลยซื้อมา
แน่ใช่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ก็พูดมั้งไปแอบซื้ออะไรมาเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าตัวเอง
อะไรอีกสะพงสะพายอะไรเป็นบ้าปะเนี่ย
โอ้ เซอร์ไพรส์ก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ ที่รัก วันนี้เราออกไปกินข้าวนอกบ้านกันไหม
อะไรอีกไม่กินข้าวนอกบ้านทำไมอ่ะ
ก็ เราไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านกันนานแล้วนะ
ไม่เอาอ่ะเมย์เพิ่งกลับบ้านเองเหนื่อยพี่หิวพี่ไปต้มมาเองดิ
ไม่ไปจริงเหรอ
ไม่ไป
เขาจะกินแล้วนะ
อ้าวกินก็กินดิเซาซี่เลยนักหนารำคาญ
กินแล้วนะ
เออ ตัวเองอีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดที่รักเราไม่ใช่หรอตัวเองอยากได้อะไรหรือว่าอยากจะไปไหนอยากกินอะไรเดี๋ยวเขาตามใจตัวเองเองพิเศษเลย
ไม่อะ
โอ๊ยไม่อะไรอ่ะก็วันเกิดตัวเองทั้งทีอ่ะอยากจะไปไหนอยากกินอะไรเดี๋ยวเขาพาไปเลยนะ
อยู่บ้านกินมาม่าสักชามหนึ่งก็พอแล้ว
เอาเมื่อวานตัวเองเพิ่งกินมาม่าไปเองวันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ
อืมใช่เมื่อวานมาเกิดกูเองเมื่อวานมาเกิดกูเอง
ไอ้ที่รักเมื่อวานวันเกิดตัวเองแล้วทำไมไม่บอกเขาอะฮะเห็นเขาเป็นตัวอะไรอะมีเรื่องอะไรปิดบังเขาอีกทำไมวันเกิดตัวเองก็ยังไม่บอกเนี่ยฮะมีเรื่องอะไรอีกบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เขาขอโทษโอเคขอโทษ มันกลายเป็นคนผิดไปเฉยเลยวะเนี่ย ขอโทษ โอ้ นี่แหละครับมนุษย์เมีย แม่เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งมีเมียกันเลยนะทุกคนนะ
แหมวันเกิดกูแท้ๆกูผิดคิดได้ยังไงวะโอ้กูนึกว่าแทนที่เขาจะขอโทษงั้นวันนี้พาไปนู่นไปนี่นะบ้าหรือเปล่านี่ที่ไหนได้บอกมึงมันบอกกูมีเรื่องปกปิดมีเรื่องอะไรที่ปกปิดกูไหมมึงบ้าหรือเปล่ามึงถามได้ยังไงวะโอ้วันเกิดกูแท้ๆเวรกรรมกูต้องแดกมาม่าอยู่บ้านมึงบ้าหรือเปล่าโอ้ อย่าไปมีเลยครับเมียนะ
มึงไปมีเด็กดีกว่า